สวัสดีครับพี่น้อง พอดีผม จะได้เลี่ยมกรอบพลาสติก เป็นกรอบพลาสติกนะครับ คือมีคนรู้จักเอามาให้เลี่ยม ผมจะทำเป็นกรอบพลาสติกล้วนๆเลย กันน้ำ ได้แต่ว่าผมสังเกตดูแล้วว่า มีอยู่14เหรียญเนี่ย แต่เขาว่าเขาจะเอามา ทั้งหมดอ่ะ20เหรียญแต่เขาหายังไม่ครบ แต่ว่าทุกเหรียญสังเกตดูแล้วว่ามีรอยตอกโค้ดนะครับ มีรอยตอกโค้ด เช่น เหรียญนี้ครับตอกโค้ดอยู่จุดนี้ เนี่ยดูไป ตรงหัวครุฑ หัวครุฑมีทุกเหรียญนะครับผม มีทุกเหรียญ แต่ผมก็จะพอจะเข้าใจว่าแหละว่าที่เห็นตอกโค้ดอยู่เรื่อยๆ ก็คือ ในวิธี ต่างๆของเกจิหรือทำ แจก นี่นะครับ ตอกโค้ดทั้งนั้นนะครับ นี่ก็ใช่นะครับสังเกตดูดี อยู่ตรง ปลายแหลมของครุฑนะครับ เนี่ยตอกโค้ดนะครับ ชัดเจนนะครับ ตาครุฑ ด้านหน้าก็มี รอยบุ๋มเป็นข้างคาวนะครับ อันนี้ก็ใช่หมดแล้วครับ เนี่ยตาต่อโค้ดครับ น่าจะเป็นวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ ที่เกจิท่าน ทำหรือญาติโยม ทำจะไปแจก เหตุการณ์อะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละ แต่ผมบอกไม่ถูกแต่ผมก็ไม่ได้ถามเขา ไม่ถามเขาว่าไปทำอะไร นี่นะครับ มีตอกโค้ดทั้งนั้นนะครับ ผมเคยมีเหรียญ25 ตังค์หลุดมาผมก็เลยเก็บเท่าปัจจุบันเนี่ย ไม่รู้ว่ามาจากไหน แต่ที่นี้ มีการตอกโค้ด ดูดีน่าจะเป็น เลข3นะครับ ดูแบบนี้เป็นเลข3แต่ดูอย่างนี้น่าจะเป็น ก็3อยู่ดีนะ <laughs> 3อยู่ดีนะครับ เนี่ย เหรียญสวยๆทั้งนั้นนะครับ ด้านหน้าก็ดูรอยใช้ไปแล้วแหละ เหรียญเพราะว่าด้านตาครุฑเนี่ย ตาครุฑนี่เขารู้สึกจะ เหรียญแบบนี้รู้สึกจะตรงกลางเนี่ย จะ เป็นหลุมสักเล็กน้อยแต่ว่าด้านหน้าเนี่ย ด้านหน้าของพระเศียรเนี่ย จะนูนเวลาสัมผัสกันหรือสัมผัสอะไร มันก็จะเสียดสีอย่างที่เหรียญเนี้ย เนี่ยรอยสึกหรอ ก็คือเหรียญนี้รอยสึกหรอก็เสียดสี คือ พระเศียรนี้รู้สึกจะนูนมากแต่ด้านนี้ ไม่มีรอยสึกนะครับ ไม่มีรอยสึกคือด้านล่างนี่ด้านหลังเนี่ยก็คือจะ เป็นบุ๋มๆหน่อย ก็ท่านสังเกตดูกันแล้วกันนะครับ เพราะว่าด้านหลังเนี่ยจะเป็นหลุมลึกหน่อย ก็เลย ส่วนใหญ่นะสังเกตดูดีครับ จะมีแต่ศพครุฑครับ ที่สึกหรอ แต่ตัวครุฑก็ ปกตินะครับเนี่ยดูเหรียญไหนก็ครุฑ สวยๆอยู่เลยครับ แต่ด้านหน้าก็ รอยมีทับรอยทับรอยสึกหรอนิดหน่อย อันนี้ยังไม่ได้ผ่านการใช้มาก แต่บางเหรียญบางอะไรก็รอย ทั้งหน้าทั้งหลังรอยสึกหรอเยอะก็ผ่านการใช้มาเยอะเหมือนกันครับ นี่คือเลข3การตอกโค้ดมาแล้วครับผม ด้วยวิธีอะไรผมก็ยังไม่เข้าใจเหมือนกัน แต่น่าจะเป็นวิธี ไปทางที่ดีนะครับผม ทางที่ดี ต้องดีไว้ก่อนนะครับ อย่าไป พูดแบบที่ไม่ดี บอกใครล่ะ บอกตนเองบอกตนเองไม่ได้บอกคนอื่นนะครับบอกตนเอง ที่นี่เหรียญ ทุกเหรียญมีหมดนะครับตอกเป็นเลข3โค้ดเลข3หมายถึงอะไรข้อนี้ ผมไม่ทราบนะครับแต่ผมรู้ว่าตอกโค้ด มีทุกเหรียญครับ อยู่ในนี้มีผมนับไปแล้วเป็น14เหรียญแต่ยังขาดอีก6เหรียญยังไม่ครบ ผมจะเลี่ยมไปก่อนนะครับผมเลี่ยมไปก่อน เลี่ยมไปก่อน เพราะว่า นัดเขา พรุ่งนี้หรือเมื่อรืนนี้แหละคงจะเสร็จ คงจะทัน เพราะว่าผมก็ไม่ได้ เลี่ยมพระเลี่ยมเหรียญอย่างเดียวเพราะว่าผมทำงานหลักก็คือ ทำพวกกล่องพลาสติก ทุกชนิดที่ ออเดอร์มีออเดอร์มานะครับ มีออเดอร์มา แต่ผมก็เป็นลูกน้องเขาแหละ แต่ทีนี้ ผมอยากมารับจ็อบ รับจ็อบเพราะว่าผมทำพวกนี้เป็น ผมจะรับจ็อบ เอาเฉพาะคนรู้จักแนะนำกันมานะครับ สวยๆทั้งนั้นเลย เหรียญยังไม่ได้ผ่านการใช้มาก นะครับ บางเหรียญผมเห็นอยู่โอ้โห รอยสึกมากมายอย่างเงี้ย ครับคลิปนี้ ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับแค่พูดให้ฟัง นะครับผม อยากจะ กระจายหรือว่าให้คนอื่นรู้ว่ามีวิธีทำมีเกจิทำหรือมีเหตุการณ์ต่างๆ แค่นี้แหละครับ ครับผม ก็สายทองพาเลาะนะครับ ถ้าถูกใจก็กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม สวัสดีครับ